สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ThipZester กับเกม Pocket Incoming นั่นเองนะคะตอนนี้เรามาทำตามคำขอสำหรับคนที่ขอมาแปลสกิลของเจ้าตัวกราดอนนั่นเองเนาะก็สำหรับใครอยากดูคลิปอื่นๆเกี่ยวกับเกมนี้หรือคลิปสอนดาวน์โหลดเกมนี้เนี่ยก็กดลิงก์จากใต้คลิปได้นะคะเดี๋ยวแปะไว้ให้เนาะ แล้วก็ใครอยากให้แปลโปเกมอนตัวไหนเพิ่มเติมเนี่ยก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้เหมือนกันนะคะไปเลยเราไปดูสกิลนะคะแปลสกิลของเจ้าตัวกราดอนกันเลย แล้วก็เรื่องของความสัมพันธ์ด้วยนั่นเองนะคะ ก็กราดอนเนี่ยสกิลแรกกันเลยนะคะ สกิลแรกของกราดอนต้องบอกว่ากราดอนแต่ละสกิลทั้งหมดเลยเนี่ยมันเป็นการโจมตีแบบเดี่ยวทั้งหมดเลยนะทุกคนนะก็สกิลแรกนะคะสกิลแรกกราดอนทุบค้อนและ ตบศัตรูตัวเดียวด้วยหางเหล็กนะคะ สร้างความเสียหาย attack นะคะ 100% บวก damage อีก 96 นั่นเองเนาะแล้วก็ขยาย cooldown ทักษะขนาดเล็กเป็นเวลา 2 รอบนั่นเองนะคะ การโจมตีแบบเดียวนะ สำหรับสกิลที่ 2 นะคะ สกิลที่ 2 ของกราดอนเนี่ยกระแทกพื้นและโจมตีศัตรูตัวเดียวด้วยการยกก้อนหินขึ้นมาเพื่อสร้างความเสียหาย Attack เหมือนกันนะคะ 160% นั่นเองเนาะแล้วก็บวก damage อีก 96 นะคะ การโจมตีนี้เอฟเฟกต์เจาะพื้นนะคะ สร้างความเสียหาย 40% ทำให้ โปเกมอนที่อยู่ด้านหลังเป้าหมายเนี่ย เพิ่มการลดความเสียหายของตัวเอง 20% นาน 2 รอบนั่นเองนะคะ สร้างเอฟเฟกต์ตาบอดนะคะทำให้ศัตรู ตัวต่อไปที่ใช้สกิลเคลื่อนที่เพื่อโจมตีนาน 1 รอบนั่นเองนะสำหรับสกิลที่ 2 เป็นการโจมตีเดี่ยวเหมือนกันเนาะ มาถึง ulti กันบ้างนะคะ ulti ของกราดอนนะ ตื่นขึ้นจากการหลับไหลและขว้างก้อนหินภูเขานะคะไปยังศัตรูตัวเดียว สร้างความเสียหาย Attack 660% นะคะ ถือว่าเยอะมากๆนะ คือกราดอนเนี่ย คือแบบ ulti โคตรแรงเลยนะคะทุกคน แล้วก็บวก damage อีก 360 การโจมตีนี้มาพร้อมกับเอฟเฟกต์รอยแยกนะคะ สร้างความเสียหายเพิ่มเติมให้กับเป้าหมายอีกที่อยู่ใกล้เคียงเนาะ เท่ากับ 35% ของจำนวนความเสียหายสุดท้ายของการเคลื่อนไหวนั่นเองนะคะ มัน trigger นะคะ พลังโบราณเป็นเวลา 2 รอบ เอฟเฟกจะเพิ่มการลดความเสียหาย 30% ก่อนได้รับการโจมตีซ้อนได้นั่นเองนะคะ แล้วก็เอฟเฟกครึ่งหนึ่งจะคงอยู่อย่างถาวรแม้เอฟเฟกจะหยุดลงหลัง Ultimate Skill Trigger นะคะ 1 ครั้งนั่นเองนะ มาถึง passive กันบ้างนะคะ passive ของกราดอนเนี่ยก็คือก่อนรอบใหญ่แต่ละรอบนะคะกราดอนจะควบคุมพื้นที่นะคะพื้นดินเนาะและกระตุ้นเอฟเฟกต์แผ่นดินไหวนะคะเพิ่มความเสียหายจริงเริ่มต้นให้กับเป้าหมายศัตรูทั้งหมด เป็น 12% นะคะ Attack 12% นะของกราดอนนั่นเองเนาะสำหรับการร่ายแต่ละครั้งนะคะจะเพิ่มอัตราส่วนความเสียหายจากแผ่นดินไหว 10% อย่างถาวรสูงสุด 150%เลยทีเดียวนะคะสำหรับ passive ของกราดอนนั่นเองเนาะ ก็สำหรับกราดอนเนี่ย ulti มันแรงมากๆนะทุกคนนะ Attack 660%เนาะ ถ้าจะใส่อาวุธ ที่แนะนำนะคะ อาวุธก็คือประมาณ HP จะเน้นถึกไปเลยก็ได้นะคะ HP พลังป้องกัน Defense หรือ Special Defense ก็ได้นะคะ บวกกับ HP ด้วยเนาะ หรือจะเน้นความแรงไปเลยเพราะ ulti มันแรงมากๆอยู่แล้วนะคะ จะใส่เป็น Attack ไปเลยก็ได้นะคะสำหรับอาวุธของกราดอนนั่นเองนะ ก็มาถึงความสัมพันธ์ของกราดอนบ้างนะคะ ความสัมพันธ์เนี่ย อันแรกจะเป็น Attack 15% Special Attack 15% นะคะ ก็จะมี S Plus อีกแล้วนะคะ ทุกคนนะ ถือว่ายากนิดนึงนะ ก็เลโคซ่านะคะ S Plus เลโคซ่านะคะ แล้วก็มีบากอนระดับ S นั่นเองเนาะสำหรับอันที่ 2 จะเพิ่ม HP 20%นะคะ ก็คือ S Plus อีกเช่นเคยนะคะไคโอกานั่นเองนะคะ แล้วก็มีซุยคุนระดับ S เกราดอสระดับ S นั่นเองนะสำหรับช่องที่ 3 เนี่ยก็ถือว่าง่ายนะคะ ช่องที่ 3 กับช่องที่ 4 เนาะเพราะมันเป็นระดับ S อยู่แล้วนะคะ ก็ลุ้นเปิดสุ่มกาชามาเนี่ย ถ้ามีดวงก็จะได้ตัวที่เรายังไม่มีนะ อันที่ 3 จะเป็น Attack 15% Special Attack 15%นะคะ ก็มีบังกิลาสนะคะ ระดับ S แล้วก็ เอนเต้ แล้วก็นูเมลนะคะ ระดับ A นั่นเองเนาะ สำหรับช่องสุดท้ายก็เป็นบวก Damage นะคะ Reduction 7.5% นั่นเองนะคะ ก็มีบังกิลาสนะคะ ระดับ S แอกอน แล้วก็ล็อกเจนโรล่านะคะ ก็ระดับ A นั่นเองนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับการแปลสกิลของกราดอนถ้าผิดพลาดยังไงก็ขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็เรื่องของความสัมพันธ์เรื่องของอาวุธอย่างที่บอกไปนะคะ เน้นความแรงก็ได้ ulti มันแรงมากๆอยู่แล้ว เน้นเป็นแบบ Attack ก็ได้สำหรับเรื่องของอาวุธเนาะ หรือจะใส่เป็นป้องกันเน้นถึกๆยืนแท้งให้กับ เพื่อนร่วมทีมเลยเนี่ยก็ ใส่เป็น HP พลังป้องกัน Defense หรือ Special Defense ก็ได้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับการแปลสกิลของกราดอนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กันเยอะนะคะ แล้วก็อยากให้แปลสกิลโปเกมอนตัวไหนเพิ่มเติมคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้นะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือน คลิปใหม่ๆนั่นเองนะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ